คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามลอกเลียนแบบ ดูอย่างเดียว อย่าทำตาม เตือนแล้วนะ ไป
ก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าเกม Riddle of the Sphinx นะฮะ ของค่าย Red Tiger นะ เราอยู่กันใน Lucky Niki กับทุน สองพัน บาทนะครับ เกมนี้ผมเคยเล่นแล้วนะ Y เป็น Y ขยายนะครับ เห็นไหมครับ เข้าฟรีเกมมันก็จะเลือกได้นะครับ มีการสุ่มสัญลักษณ์ด้วยนะ หมายถึงว่าสุ่มรอบหมุนสุ่มตัวคูณอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนตัวที่จ่ายแพงก็เป็นด้วงสีทองนะครับ แล้วก็เป็นดวงตา แล้วก็ไอ้สีชมพูสีชมพูผมไม่รู้คืออะไรนะครับ แล้วก็ไม้กางเขนนะครับ แล้วก็เป็นตัวภาษาอังกฤษต่างๆนะครับ รายการจ่ายก็ตามนี้เลยครับ เป็นเกม ยี่สิบ ลายนะ โอเค เราเล่นกันเถอะ เบ็ดยี่สิบนะครับ ทุน สองพัน ก็เบ็ดยี่สิบก็พอนะครับ ก็รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ ไม่ต้องมาทำตามผมนะครับ ผมไม่แนะนำเลยนะการพนันมันมีได้มีเสียนะ ถ้าคุณไม่เตรียมใจมาแล้วมาเล่นแล้วมาโวยวายเงี้ย ผมก็ไม่รู้จะบอกยังไงนะครับโคตรช้าเพื่อน หมุนไวเลยนะครับ โอ้ยเสียของครับ มันไม่ตรงลายนะ ถ้ามันขยับมาอีกนิดนึงอะรู้เรื่องเลย เพราะว่าด้วงแพงสุดนะครับโอเค ด้วง รู้เรื่องบอกเลย โบครับ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบสอง บาทนะครับ เป็นไงครับ ด้วงครับ ตัวแพงครับ โอ้โห ผมกำไร สี่พัน แล้วนะ ไปต่ออีกนิดครับเอาเรื่องนะครับ ไอ้สฟิงค์ ไอ้ตัววายขยายเนี่ย คลิปที่แล้วที่ผมทำมันก็แบบนี้นะครับ มันเข้าตัวแพงนะครับ เอาเป็นว่าผมจะเล่น ไม่ให้เกิน ห้าพัน นะครับ ผมเอากำไร สามพัน นะ อันนี้ผมเล่นให้คุณผู้ชมดูนะครับ เผื่อว่ามันจะเข้า free spin นะครับ อยากให้เห็นนะครับว่าข้างใน free spin เป็นยังไงนะครับ ตัว free spin เวลามันมา สมมติมันมาตัวหนึ่งหรือสองตัวเงี้ย มันจะ respin นะครับ เพราะว่า free spin จะมาในช่องหนึ่ง สาม แล้วก็ห้านะครับ มันจะ respin ให้หนึ่งครั้งนะครับ จะอธิบายยังไงดี ถ้ามันมาหนึ่งตัว มันก็จะรีหนึ่งครั้งนะครับ ไอ้ครั้งที่เรารี ถ้าสมมติว่า อ่า free spin มันเข้าอีกหนึ่งตัวเงี้ย มันก็จะรีให้อีกหนึ่งครั้งนะครับ แบบนี้นะครับ มันก็จะรีหนึ่งครั้งนะครับ แต่ไม่เข้ามันก็จะไปต่อเลยนะครับ สิบหกบาทนะ อาจจะไม่ได้ดูนะครับ ดูจากลักษณะแล้วมันนิ่งมากเลยนะครับ ก็อย่างที่แจ้งเลยนะครับ ถ้า ถึง ห้าพัน ปุ๊บผมเลิกนะครับ อืม ไม่ยอมหยุดนะครับ มาดิเพื่อน โอ้ย มันไปอยู่ตรงนั้นนะครับ ถ้ามันอยู่ข้างล่างก็ ดีกว่านะครับ มันอยู่ใกล้ด้วงก็ดีกว่านะครับ อยู่ซะห่างเลยครับ อาจจะไม่ได้ดู free spin นะครับ นี่ผมก็ลงทุนให้แล้วนะครับ พันกว่าบาทนะ มันไม่มาเองนะครับ แจ็คพอตไม่ต้องหวังนะครับ ยากครับ อืม ไม่ยอมหยุดอีกเวนนี่ ร้อยสามสิบนะ โอ้ เสียของครับ โอเคนะครับ ก็เท่ากับว่าผมได้กำไร สามพัน นะ ผมขอเลิกนะครับ ไม่ได้ดู free spin เลยนะครับ ก็ไปดูคลิปเก่าที่ผมเคยลงไว้แล้วกันนะครับ น่าจะได้เห็นนะ ก็สำหรับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบเกมนี้คลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้แจ้งเตือนคลิปหน้าที่ผมจะลงนะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ